น้อยไปกินน้ำที่บ้าน
ไม่ค่าตัวไม่ได้
กินน้ำที่บ้าน น้ำไปกินที่บ้าน
จับกันได้
เสีย
เงินอยู่ตรงไหนเนี่ย
ในกระเป๋าใน
เยอะแยะ
เยอะแยะเลยโอเค
เดี๋ยววิ่งรถได้เยอะๆก็จะมา
ไปหยอดเลย
เราทีละคนทีละคนใจเย็น
นี่เสริมดวงหมดเลยนะ
เสื้อเหลืองนี่รู้สึกว่าจะ ยังไงยังไง
ฮะ ส่งเด็ก เสื้อเหลืองอะไร
ตาเขียวๆน่าจะไม่น่าพอไฟตอนใจ
โอ้ เงินอย่างเดียวไหม เงินเท่านั้นเสพสรรให้เราได้สบายอะไรเนี่ยเด้ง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 เป็นกุมารทองเลยหอกหัก ฮะ กูว่าแล้วไงเห็นป่ะ เหี้ยเอ้ย
ด้วย
โอ้น่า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 โอ้ยกูว่าโถ่เอ้ย
โอ้จนได้
กูนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยโอ้โหเอามึงเอาโอ้โหเป็นไงเป็นไงเอากล้องดูกล้องหน่อยกล้อง
เห็นอยู่ครับ บอกแล้วหลบไม่ทันผมบอกแล้วเห็นเพิ่งเข้า
โอ้โหเอา
เอาลงลงลงนั่งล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 ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ให้หวยแม่นเหรอ เดี๋ยวกูกันไปคางก่อนนี้เลย
เอา มาขอพร
ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย เดี๋ยวลองอ่ะ
ปู่ช่วยด้วยปู่ช่วยด้วยจะไปเกิด
อ้าวชิบหายอย่าไปเกิดใครวะเนี่ยอย่าไปเกิด เป็นอะไรกับมันใคร ทำแท้งโอ้ยไอ้เหี้ยลงเสน่ห์ไอ้ชิบหายแม่งทำแท้งไม่บอกกูเดี๋ยวกูขอถีบแม่มึงก่อนเหี้ยเฮ้ย หายจะมาเอาเสน่ห์ก่อน
ปู่ช่วยด้วยปู่
กี่คน
คนเดียว
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายไปเกิดนะกินน้ำแดงป่ะ
ไม่เอา
จะไปแล้วนะ
จะไปแล้ว
อีแม่มึงลืมมึงเลยอีห่า
ไม่ลืม
ไม่ลืมที่อะไรมันบอกกูมันบอกจะมาลงเสน่ห์ที่อะไรเสริมดวงไม่ลืมมึง
เขาคิดว่าเขาไปเกิดแล้ว
เกิดที่อะไรนี่ใครเนี่ยชื่อเป็นผู้ชายนะ
ผู้ชาย
ไปแน่นะ
ไปนะ
โอ้
ให้ปู่ด้วย
เอาไปนะ พนมมือซะนะพนมมือซะนะเอานะ บารมีที่ข้าพเจ้าสร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะขอส่งผลนะให้มึงเนี่ยนะไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะอีทางเมทางยันตินางโหนตุสุกิตาโหนตุยาตโยนะผลบุญที่ข้าพเจ้าทำนะขออุทิศให้มึงนะไปเกิดกับคนที่พร้อมแล้วกันนะสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรพ่อแม่อีกเลยนะอันนี้ใช่พ่อเด็กเปล่า แล้วก็มากอดเขาก็ถามว่าเคยทำบุญให้ใครทำบุญให้ข้าพญายมหัวใจไหม บริวารข้านะจงมารับวิญญาณเด็กดวงนี้นะไปนะชดใช้เวรชดใช้กรรมไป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 
อย่ารับอย่าจับ
จับได้เอาไปเลย
เอาไปเลยเหรอ ยกกินเลยยกกินเลย เสร็จแล้วเสริมดวง
พอแล้วมึง พอมึงทำนี้ไปเอานี่ก่อนมึงเสือกไม่บอก ลูกมึงไป เชิญ เป่าแล้ว อันนี้ผัวใช่ไหม ไอ้หา